ไปหอมไปหอมแก้มแม่นี่ลูกไปหอมแก้มแม่นี่ไปหอมแก้มแม่นี่ลูก ไปหอมแก้มแม่นี่เลย แม่นี่จ่ายเงินเด้อไปหอมแก้มแม่นี่ไปไป ไอ้หนูไปไปไป
เหรอ
หนูไปหอมแก้ม
อาจารย์ เลข
จ้า
เลขสายด่วนมาหรือยัง เอฟ ซี รอทั้งประเทศเลย
โอ้ยเนี่ยตั้งแต่ทุ่มยัง <laughs> สายไม่ได้ว่างเลยเนี่ย
หนูไปเรียนไปห้องไป
อ้าวแล้วมาหรือยังคะ หนูจะปล่อยให้เอฟ
มาแล้วจ้ะแปดเจ็ดหกห้าจ้ะ
ซีนาทีเดียว อะไรนะ
แปดเจ็ดกับหกห้า
แปด
บอกว่าไป
เจ็ด
หกห้า
กับหกห้าตัวไหนเน้น
เน้นทั้งสองหางเลยไปกลับบนล่างแล้วกัน
ไปกลับบนล่าง
อืม
หนูจะลงให้
แต่มันเข้ามาสามงวดแล้วนะงวดนี้ไม่รู้จะหลุดหรือเปล่าเพราะก็ให้มาอีกทีนึง
F บนล่าง โอเค
อ่าจ้ะ
ขอบคุณค่ะ หนูจะปล่อยด่วนๆเลยค่ะ
อ่าปล่อยเลยปล่อยเดินเลยนี่สายยังไม่ว่างเลยผมยังไม่ได้กินข้าวเลย
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ตั้งทุ่มนึงอ่ะ
นะคะ แนวทางของอาจารย์แปดริ้วนะคะเซียนแปดริ้วตำลาวด่วนด่วนแปดเจ็ดกับหกห้าบนล่างนะคะตำลาวด่วนด่วนๆค่ะ